สวัสดีครับ วันนี้ EPS จะพามาดูอาการของเครื่อง Canon นะครับ G2010 นะครับ หรือพวกตระกูล G ทั้งหมดนะครับ ที่อาการมันเป็นประมาณเหมือนเครื่องนี้นะครับ อาการมาก็คือลูกค้าบอกว่าเปิดเครื่องติดแป๊บเดียวแล้วดับนะครับ ผมมาลองเปิดเครื่องดูครับ นี่ครับ อาการก็คือเปิดเครื่องขึ้นมา ติดแป๊บหนึ่งนะครับ ดับ ก็คืออาการนี้มัน เราต้องมองดูว่ามันเป็นรอบของอะไรนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องติดปั๊บ แล้วอุปกรณ์ข้างในเครื่องครับ จุดไหนมันจะทำงานเป็นจุดแรกนะครับ ต่อจากการที่เราเปิดเครื่องนะครับ วิธีตรวจเช็คนะครับ ก็คือ ถ้าเราเปิดเครื่องปั๊บ ขั้นตอนแรก น่าจะเป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ เช็ครอบหัวพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมลองถอดสายมอเตอร์ตัวเช็ครอบหัวพิมพ์ออกนะครับ เส้นนี้นะครับ แดงเทานะครับ นี่นะครับ แดงเทา เป็นมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูครับว่ามันจะดับเหมือนเดิมไหม แต่ถ้ามันเปิดแล้วก็ดับเหมือนเดิม แปลว่าไม่เกี่ยวกับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ แต่ถ้ามันเปิดขึ้นแล้วไม่ดับแต่ error แทน ก็แปลว่ามอเตอร์ตัวนี้มีปัญหาครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดเครื่องปั๊บมันจะทำงานแล้วทีนี้มันช็อตหรือ spark อะไรสักอย่างอยู่มันก็เลยทำให้เครื่องดับนะครับ ทำให้ระบบเปิดไม่ติดนะครับ เราลองมาเปิดเครื่องดูครับ นี่ครับ โอเคครับผม อันนี้เปิดติดปกตินะครับ power board ไม่เสีย main board ไม่เสียนะครับ นี่ครับ ก็คือเครื่องฟ้อง error ปกติ เพราะว่าเราถอดระบบของมอเตอร์ออกแล้ว ถอดสายของมอเตอร์ออกแล้ว แปลว่าบอร์ดกับ power board ยังใช้งานได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอามอเตอร์มาวัดหรือว่าเปลี่ยน ถ้ามีเปลี่ยนก็เอามาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ก็คือผมถอดออกก็เปิดติดปกติฟ้อง error ปกติครับ นี่ครับ สแกนเนอร์ เช็คปกตินะครับ นี่ก็ error P03 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอา ฝาตัวนี้ลง โอเคครับ ใครที่เจอ อาการเครื่อง ประมาณนี้นะครับ ก็ ลองเช็คดูทีละจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบ ใส่ใหม่นะครับ แล้วเปิดดู รับรองไม่ติดครับ ติดแล้วก็ดับ ถ้ามอเตอร์มันช็อตนะครับ นี่ครับ พอมันจะไปรอบของมันปั๊บ มันช็อตอยู่ มันก็ตัดดับครับผม โอเคครับ วิธีเช็คก็ไล่ทีละจุดไป ถ้า ถอดมอเตอร์ตัวนี้แล้วยังดับอยู่ก็น่าจะเป็นตัว มอเตอร์อีกตัวหนึ่งครับที่อยู่ข้างกัน ถอดไปทีละจุด ถ้าถอด2ตัวนี้ออกแล้วยังดับแบบนี้อยู่ก็ ลองหัวพิมพ์ไปเรื่อยๆ แต่ว่า ถ้าเราจะถอด ตัวนี้แล้วไม่มีมันไม่หายนะครับ ก็ ให้เสียบคืนแล้วก็ค่อยมาถอดตัวนี้ ถ้ามันไม่หายก็เสียบคืนแล้วครับ แล้วก็มาถอดตัวถัดไปก็คือถ้าเราจะถอดตัวถัดไปก็คือให้เสียบตัวเดิม เข้าไป เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันเสียหรือไม่เสียหรือมัน ยังไง ถ้าเราถอดออกหมดเราจะไม่รู้ว่าตัวไหนเสียนะครับ โอเคครับ ให้เช็คไปทีละจุดแบบนี้ เดี๋ยวผมลองเอา มอเตอร์ออกมาแล้วก็เอาตัวใหม่เข้าไปเปลี่ยนดูครับ